มานี่ไง ติดหมอบไปนี่ครับ มาอีกสองครับผม โอ้ย เกินไปแล้วถุงมันจะไม่พอใส่แล้ว สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาดักบ่วงหนูแล้วครับผมวันนี้มาสองคนครับ มากับพรานต่อ นี่ครับ บ่วงที่รู้จักก็รู้จักคนจากคนนี้เลยครับพรานต่อครับผมเป็นคนแนะนำ นี่เป็นไง โอเคครับ เดี๋ยวลองดูผลงานว่าคืนนี้เราจะ ได้กันหรือเปล่าครับ นี่ มาเสียบหนูนาล้างครับหนูมือแปดหนูมือแปดมือสองไม่ได้แล้วครับ เพราะมีธงหลายชั้นแล้ว หนูมือแปด ลองดูทางครับ นี่ น่าจะยังมีตัวนะครับผม นี่ครับเสียบไว้อย่างนี้ รอดูผลงานครับ ว่าเราจะมีผลงานให้รับชมกันหรือเปล่า ทางก็จะประมาณนี้แล้วครับ น่าจะยังมีตัว วันนี้ไม่ได้มาคนเดียววันนี้ผีคงไม่หลอกครับผม เฮ้ยเฮ้ยนี่ไง นี่ โอ้โห เจอตัวแล้วครับ นี่ เฮ้ยหนูรุ่นหนูรุ่น
โอ้ยขาของเขา
สวยสวย นี่นี่ครับ โอ้ สวยสวย
กัน
จัดการครับผม
ฮึบ
โอ้ยผ่านต่อได้หลายแต้มแล้วเนี่ย นี่
สามสาม
สามไปแล้วโอ้นี่อีก นี่สุดยอดสุดยอด ไปไปไปดูกันต่อครับผม
เอาไปแค่ฟัง
ไม่เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่โอ้ตัวสวยเนี่ย เฮ้ยหมานแล้วเฮ้ยมันจะหลุดไหมเนี่ยจะหลุดไหมเนี่ย เฮ้ยเหี้ย
ไปข้ามไป
จะกัดมือ
โอ้ย
เอ้านี่
นี่
ทางนี้อีกตัวนึง
อีกตัวนึง
โอ้โห double kill เลยครับพี่น้อง จัดไปสองแต้มนี่แต่แต้มนี้สวยนี่นี่นี่โอ้โห
ขาดไหม
ใสสวยนี่ โอ้เนี่ย ใสสวยใสสวย โอ้ สุดยอด โอ้โห มากับพรานต่อครับ
พอได้ไหมเนี่ย
ดึงเลย มากับพรานต่อไม่มีพลาดครับ นี่ตัวสวยนี่ โอ้ โอ้ย
โอ้ยังไม่สาย
นี่ สวยโอเควะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อ มาครับ อันเนี้ยเฮ้ย
อ๋อมี
เอานี่ เฮ้ย
การ
โอ้ยตัวสวยด้วยเฮ้ยใช้ได้ เนี่ยโอ้
อ๋อ
โอ้ย ไซส์สวยครับผมไซส์กำลังเลยครับพี่น้อง
ฮะเลยไปก่อน
เฮ้ย
เลยไปก่อนดูก่อนนะ
เฮ้ ยดูก่อนเดี๋ยวติดอีกนะ ไปครับไปครับยาวๆไปพี่น้อง
นี่
อ๋ออันนี้ยังอันนี้ยังเฮ้ยแต่ลูดอยู่มีตัววิ่งเหยียบ มีตัววิ่งเหยียบ นี่เนี่ย โอ้พันอะไรขนาดนั้นนะ อันนี้ปกติเอานู่นไงนะ เห็นก้านแดงๆนู่น หนูอาจจะพันอ้าวนี่ไงครับผมเรียบร้อยโอ้ยนี่มันไซส์เดียวกันเลยนี่นะ <laughs> โอ้ย ไซส์เดียวกันเลยเนี่ย โหไซส์สวยเลย กำลังเลยครับไซส์กำลัง ดูครับหมานไม่หมานดูชุดก่อนแล้วกันหมานไม่หมานดูชุดพี่น้อง เสื้อแดง กางเกงแดงรองเท้าบูทยังแดง <laughs> โอ้ย ไม่หมานก็ไม่รู้จะว่าดูถุงใส่ยังสีแดงครับพี่น้อง ไม่หมานก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วฮะเนี่ย <laughs> โอ้ย ไปครับผ่านต่อ ไปลุยลุยลุยต่อเลยครับผม ไปกันต่อครับผม อันนี้ปกติดีครับ ไหนอันไหน อันไหนมีปัญหา
อ๋อนู่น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 
เอา เฮ้ยนู่นนู่นนู่นโอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้
โอ้พามาไกลนะเนี่ย
ย ดักไว้ตรงไหนเนี่ย
ตรงนี้เนี่ย
โอ้ดักไว้ตรงเนี้ยไปนู่นน่ะ ไม่น่าเชื่อมันจะไปนู่นได้อะ มันน่าจะติดกอข้าวตั้งแต่แถวนี้เลย โอ้โห
ข้าวเย็นหมดเลย
<laughs> หนูพาข้าวล้มหมด โอ้ดักไว้ตรงนี้ อุ้ยทำไมไปไกลกัน น่าเชื่อโอ้ย มาแน่นอนครับวันนี้เพราะว่าเรามากับนี่ครับ ชุดแดงชุดแดงมาแรงครับช่วงนี้ <laughs> โอ้ยนาข้าวยังไม่ได้เกี่ยวครับนี่ครับ โอเค มากับ พรานต่อ พามา ทิ่มบ่วงครับผม
ไม่รู้
โอ้อันนี้ปลอดภัยแต่นู้นพามาติด ไปครับลุยกันต่อครับ เอ้ยโอ้ยได้อีกสองครับผมโอ้ย ติดทีละสองทีละสามอะทีหนึ่ง โอ้ เขาท่าอะไรอย่างเงี้ย
ถุงไหมถุงไหม
<laughs> ดูถุงเลยเนาะดูถุงใส่หนู โอ้โห มันเกินไปนะ <laughs> โอ้ ไปไปไปลุยกันต่อ ดึกแล้วครับผม แน่ๆปลามาอีกสองครับผม โอ้ย เกินไปแล้วถุงมันจะไม่พอใส่แล้ว ดูดินะ <laughs> ถึงคอถุงอะ <laughs> โอ้ พี่น้อง ดูก่อนครับ สุดยอดไป ลุยต่อ โอเคครับผมมา ดูผลงานครับ รอบแรก นี่ พรานต่อกำลังเลียงครับผม <laughs> โอ้ย สุดยอดนะครับผมนี่ วัน รอบแรก39ตัวครับ ช่วยแบ่งเบาภาระชาวนา <laughs> กินข้าวเยอะเหลือเกิน โอ้กัดข้าวไม่ไหวแล้วนะฮะ ก็นี่ครับผมผลงาน สุดยอดไหม โอ้สวยจริงๆครับ นี่ โอ้ โอเคครับ รับชมผลงาน โอ้โห รอบแรกครับผม โอ้โหเท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่เนี่ยนับไปยัง39ตัวครับผม โอ้ มันสุดยอดจริงๆ สวัสดียามเช้าครับ มาแล้วมายามบ่วงตอนเช้ากันครับผม ก็ ลองมาดูว่าเช้านี้เราจะได้กันกี่แต้มครับ ไป ชุดแดงเหมือนเดิม <laughs> อ้าวนั่นไง นั่นไง มาแล้วครับผมแต้มหมานยามเช้า เดี๋ยวเราไปรอดูผลงานกันครับ ไปครับไปดูกันต่อ ยามเช้าแบบนี้ โอ้ย อันนี้ไม่อ้าวนี่ยังมีตัวครับผม โอ้ย โอเคยังมีตัว อึ๊บ นี่ ยังมีตัวให้รับชมครับผม เมื่อคืนติดเยอะแล้วด้วย แต่เช้าก็ยังมีตัวครับ แน่ <laughs> นู่นครับพรานต่ออยู่นู่น เก็บคนละฝั่งครับผม ยังพอมีตัวครับผมไปขออนุญาตเก็บก่อนครับ จอดรถปุ๊บก็ติดเลยครับผม ดักไว้ตรงนี้2 อัน อ้าวไปไหนแล้ววะ อ๋อนี่ขยับอยู่นี่ นี่ฮ่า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  นี่หนึ่งแต้ม ครับผม เอาอุ้ย เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนโอ้ย นี่ครับ หนึ่งแต้ม แล้วก็ดักไว้ตรงนี้หนึ่งอันเอานี่นี่ <laughs> เฮ้ยติดจริงๆอ่ะ ดักไว้สองอันติดสองอันเลย เออ หนูไม่อยู่ในร่องน้ำโอ้ย
แสดงว่าอยู่ในร่องน้ำ
<laughs> ดักสองอันติดสองอัน
ที่ดักเพิ่มเมื่อคืนนี้นะ
อันกรอบเลยนะเนี่ยอันที่มอดกินเนี่ย
ได้อยู่นะ
โอ้ย
ตัว
นี่
มันน่าจะ ขาด
เก็บยังเนี่ย อันนี้ปกติโอ้ บ่วง นี่อีกอันนึง เอาเฮ้ยขยับวะพี่ ขยับวะ เอานี่แต้มหนึ่ง โอ้ไซส์
กำลังสวยแหละ
นี่ไซส์กำลังสวย นี่ครับนี่อีกตัว นี่อีกตัว โอ้ย โอเคพี่ สวยงาม เติ้ลมาเติ้ลเร็ว
แล้วเด็กลงยูทูบ
ผลงานยามเช้าครับผม กี่ตัววะเนี่ยโอ้ยได้ไซส์ใหญ่2ตัว เท่าไหร่เนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 27ตัว เช้านี้ เฮ้อ นาล้าง